กรรไกร
กรรไกร ไข่
ไข่ ผ้าไหม
อืม
ไข่
อืม หนึ่งใบ
หนึ่งใบสองบาท ห้าสิบ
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 อืม
สอง
สองบาท
บาท หนึ่งใบ
อืม
ไข่
อืม
ผ้าไหม
อืม
ไข่
อืม
ผ้าไหม
เฮ้ย
ไข่
ผ้าไหม
ผ้าไหม
ไข่
ไข่
กรรไกร
กรรไกร
เออ เอาใหม่ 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 หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สอง
สองอะไรกรรไกร
กรรไกร
อืม
ไข่
อืม
ผ้าไหม
อืม
ไข่
อืม
หนึ่งใบ
อืม
สองบาท
อืม
ห้าสิบ
อืม
ห้าสิบ
อืม
ไข่
ห้าสิบสองบาท ห้าสิบ
ห้าสิบ
สองบาท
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 อันนี้หนึ่งบาทนี่นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
สองบาท
สองบาท
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ไข่
ไข่
ผ้าไหม
ไหม
ไข่
ไข่
กรรไกร
กรรไกร
อืม เอาเร็วๆสิ ได้เปล่า สู้ไม่สู้
อืม
แม่แม่พูดนะ น้องไอทำนะ
อืม
หนึ่ง เอายังหนึ่งสองสามนะ
อืม
หนึ่งสองสาม กรรไกร
อืม
กรรไกรสิ
กรรไกร
ไข่
ไข่
ผ้าไหม ผ้าไหม
บอกไหม
ไข่
ไข่
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
สองบาทห้าสิบ
สองบาท สองบาท หนึ่งใบห้าสิบ
มั่วนี่วะ มั่วนี่วะ
<laughs>